เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับทุกคนครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปหาของใน map Meme Sea นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปหาของ สี่ อย่างนะครับของชิ้นแรกก็คือฮาคิสังเกตแล้วก็ของชิ้นที่สองนะครับฮาคิเกราะนะครับส่วนชิ้นที่สามนะครับดาบโยรุส่วนชิ้นที่สี่ชิ้นสุดท้ายนะครับดาบคาตานะนั่นเองพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลย Yo yo what's up man บัดดีเป็นรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็จะไปหาของกันนะครับทุกคนครับของชิ้นแรกนะครับที่ผมจะพาทุกคนไปหาเนาะฮาคิสังเกตนะครับทุกคนวิธีการใช้งานกดเพียงแค่ตัว E อ่ะเห็นไหมครับทุกคน นี่ เห็นไหมพอเรากดตัว E นะครับทุกคนครับมันก็จะเห็นศัตรูรอบๆของเรานะครับว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับให้เราเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะแรกนะฮะทุกคนนี่เกาะนี้นะครับนี่เกาะฟูป้านะครับเกาะแรกเลยนะให้เราเดินขึ้นมาตรงปราสาทตรงนี้นะครับอ่ะบินละกันไม่เดินหรอกเนี่ยโอ้ยตะเลิดตะเลิดนี่นะครับนี่ครับนี่คือจุดที่เราต้องมาซื้อนะครับก็คือเป็นฮาคิสังเกตนั่นเองให้เรากดมาตรงนี้เลยนะครับอ่าเห็นไหมคุณต้องการเรียนรู้ทักษะสัญชาตญาณนะครับในราคาสองล้านห้าหรือไม่คุณสามารถมองเห็นศัตรูของคุณจากระยะไกลนะครับแล้วก็ทำการหลบการโจมตีได้ด้วยนะครับทุกคนโอ้นะครับก่อนที่ทุกคนจะมาซื้อนะครับทุกคนต้องเตรียมเงินอยู่ที่สองล้านห้าเงินเขียวนะครับทุกคนอ่ะพอหลังจากนั้นนะครับเราก็กดซื้อ ปุ๊บพอเรากดซื้อเสร็จปั๊บนะครับให้เรากดตัว E นะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับคือถ้าทุกคนยังไม่ซื้ออ่ะทุกคนจะกดตัว E ไม่ได้นะเออประมาณนี้แหละวิธีการอัพฮาคิสังเกตให้มันดีขึ้นนะครับทุกคนให้กดมาที่เมนูตรงนี้แล้วก็กดไปที่ทักษะตรงนี้นะครับเห็นไหมว่ามันจะอยู่ช่องที่สามนะครับ ถ้าเป็นชื่อภาษาไทยเนี่ยมันจะเขียนว่าสัญชาตญาณนะครับทุกคนประมาณนี้นะเห็นไหมตอนนี้ฮาคิผมเนี่ยฮาคิสังเกตผมเนี่ยเลเวลหนึ่งนะครับทุกคนเห็นไหมหลบได้สูงสุดห้าครั้งนะครับระยะที่ผมมองเห็นเนี่ย หนึ่งพัน เมตรนะครับแล้วก็บวกหลบสามสิบวินาทีนะครับกด E เพื่อใช้งานนะเห็นไหมทุกคนอ่ะวิธีการเพิ่มฮาคิสังเกตเนี่ยคือให้เรากด E แล้วก็ไปต่อสู้บ่อยๆนั่นเองนะครับอย่างนี้เลยนะครับอ่ะอย่างแรกผมจะเปิดฮาคิก่อนปั๊บอ่ะฮาคิสังเกตแล้วก็พยายามหลบอย่างนี้อ่ะเราจะตีเขาก่อน เอาตาย คือ คือผมต้องเอาหมัดได้ไหม อ่ะเห็นไหมทุกคนมันจะหลบอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมมันนี่คือการปั๊มนะครับทุกคน อ่ะเพิ่มฮาคิอย่างนี้เลยนะครับอาร์ตี้ ปึ๊บเห็นไหมมันจะเพิ่มอย่างนี้มันก็จะหลบอย่างนี้นะครับทุกคนประมาณนี้ของชิ้นแรกเสร็จแล้วนะครับต่อไปไปชิ้นที่สองกันนะครับของอย่างที่สองเนี่ยก็คือฮาคิเกราะนั่นเองนะครับทุกคนครับทุกคนต้องแยกแยะนะว่าฮาคิสังเกตกับฮาคิเกราะเนี่ยมันคนละอย่างกันนะฮาคิสังเกตเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นศัตรูจากระยะไกลแล้วก็ช่วยหลบการโจมตีจากศัตรูนะครับส่วนฮาคิเกราะนะครับทุกคนครับมันจะเพิ่มประสิทธิภาพ damage ให้เรานะครับแล้วก็จะเพิ่มเกราะป้องกันให้เรานั่นเองนะคือสองอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะอย่าเข้าใจผิดก่อนที่เราจะไปหาฮาคิเกราะนะครับทุกคนครับ เราต้องมีไอเทมตัวนี้ก่อนนะครับ ชื่อว่า meme Cube นะครับ ซึ่งมันเป็นอ่าเป็นรูบิกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ลูกบาศก์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้า meme Cube เนี่ยมันจะ drop จากเจ้าทะเลนะครับ หรือว่าที่ทุกคนเรียกว่า Meme Beach นั่นเองนะครับ ที่เขาเลือดหนึ่งล้านนะครับ เจ้า Meme Beach นะครับเขาจะมีโอกาส drop ของให้เรานะครับ ก็คือเจ้า meme Cube ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีโอกาส drop ประตูด้วยนะ เป็น portal นะครับทุกคนครับ ซึ่งการที่เราตีเจ้าทะเลเนี่ยหรือว่า Meme Beach เนี่ยคือผมบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆ ได้ทรัพยากรเยอะมากๆนะครับ โอเคครับทุกคนครับหลังจากที่เราได้มาเราก็จะได้เจ้า meme Cube ตัวนี้มาเห็นไหมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่มันจะเป็น Among Us สีม่วงนะครับนี่เป็นเกาะเลเวล พันเจ็ดร้อย เนี่ยทุกคนกดมาปั๊บปึ๊บพอเรามาถึงแล้วนะครับให้เราบินไปข้างบนตรงนี้นะครับอ่ะผมจะบินไปเลย หลังจากที่เรามาถึงนะครับทุกคนอ่ะ เอ็น พี ซี เขาจะชื่อว่า Aura Master นะครับให้เรากดไปที่เขาเลยนะอ่านี่ครับคือเขาจะต้องการหนึ่ง meme Cube นะครับที่เราไปตีเจ้าทะเลมาเมื่อกี้หรือว่า Meme Beach นั่นเองนะครับแล้วเราต้องเสียเงินด้วยนะครับทุกคน สิบ ล้านเมลีหรือว่า สิบ ล้านเงินเขียวนั่นเองนะครับโอ้โหคือมันเยอะมากนะครับพอหลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็กดเรียนรู้ไปเลยนะหลังจากที่เรากดซื้อแล้วนะครับเราลองกดตัว B ดูนะปึ๊บเห็นไหมนี่คือฮาคิเกราะนะครับมันจะเป็นสีฮาคิอย่างนี้นะโอ้โหโคตรเท่ฮะจะเป็นสีฮาคิอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวลองปิดก่อนนี่คือปิด และนี่คือเปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าอาวุธเราจะเปลี่ยนสีไหม ดูนะ นี่คืออาวุธนะครับที่มีสีฮาคินะโอ้โหสีขาวอย่างเท่เลยฮะนี่คือปิดนะครับและนี่คือเปิดนะฟึบนี่แล้วเราจะดูเลเวลฮาคิเรายังไงนะครับนี่ฮะให้เรากดมาตรงทักษะตรงนี้นะครับเห็นไหมมันจะอยู่หัวข้อออร่านะครับหัวข้อแรกตอนนี้ฮาคิเกราะของผมเนี่ยคือเลเวลสามนะครับเห็นไหม damage จะบวกทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังป้องกันเนี่ยจะบวก เจ็ดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกดใช้คือกด B จะเหมือนตัวฮาคิสังเกตเลยนะทุกคนคล้ายๆกันเลยนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถเปลี่ยนสีเขาได้ด้วยนะครับให้เราไปที่ พี วี พี Arena นะครับเดี๋ยวผมจะไปด้วยประตูนะครับทุกคนอ่ะกดมาตรงนี้แล้วก็ไปที่ พี วี พี Arena นะฮะหลังจากนั้นเราก็อ่าไปตรงนี้นะครับมันจะมีโกโจร่างร่างหักนะฮะตรงนี้เลย นี่ครับอยู่ตรงนี้แล้วเราก็กดที่โกโจนะครับมันจะมีโอกาส drop นะฮะว่าสีแต่ละสีเนี่ยมันจะ drop เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับนี่เห็นไหมทุกคนสีรุ้งคือผมยังไม่ได้สีรุ้งเลยนะ คือมันหายากมาก เราจะเสียครั้งละสิบเพชรนะครับในการสุ่มหนึ่งครั้งนะอ่ะลองดู สีเขียวผมได้แล้วนะค่าเริ่มต้น สีม่วงอัญชันค่าเริ่มต้น เฮ้ยนี่ไงสีฟ้าน้ำทะเลคือผมยังไม่ได้นะเห็นไหมมันจะขึ้นว่าเราปลดล็อกแล้ว ค่าเริ่มต้นผมอยากได้สีแบบ สีเรนโบว์อ่ะเออสีรุ้งอ่ะ คือมันโอกาสมันค่อนข้างได้ยากเหมือนกันนะ แต่ผมว่าไม่น่ายากหรอกมั้งมันครั้งละสิบเพชรเองอ่ะเนาะ ปึ๊บสีแดง สีเหลืองอ่อนโอเค โอเคผมใช้สีแดงนี่แหละนะครับสวยดีแล้วก็เราจะดูยังไงนะครับว่าฮาคิเนี่ยเรามีสีอะไรบ้างนะครับให้เราไปที่เกาะแรกนะครับนี่เกาะฟูป้านะครับหลังจากนั้นให้เราเดินมาตรงนี้เลยมันจะมี เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมอ่ะเห็นไหมกดมานะครับนี่ฮะมันจะโชว์เลยนะครับว่าเรามีสีฮาคิอะไรบ้างนะครับอ่ะผมจะใส่สีขาวหิมะละกันเพราะว่ามันเป็นสีที่ค่อนข้างได้ยากนะครับชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยไปหาดาบโยรุนั่นเองนะครับวิธีการหาดาบโยรุนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่เกาะโมนาดก่อนนะครับอ่ะพอเรามาที่เกาะนี้แล้วนะครับให้เราทำการตีบอสเขาซะนะครับบอสโมนาดนะฮะนี่นี่นี่บอสตัวนี้บอสตัวนี้ไหนวะนี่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 เดี๋ยวก่อนตีผมขอรับ quest ก่อนละกันนะครับมันจะได้ของเยอะๆเนาะอ่ะให้เราตีก่อนนะครับ ตีเลย เฮ้ย อ่ะโอเคผมเปิดฮาคิละผมเปิดฮาคิทั้งสองอย่างแล้วนะครับ โอ้ตีเลยนี่อืมอืม ตีไป โอ้โหตีไปเลย ตีไป ฟืบฟืบฟืบโอเค โอ้โหไม่ drop นะครับคือเราต้องตีเขาจนกว่านะครับ Noob Head จะ drop นะครับก็คือหัว noob นะครับ โอกาสประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งผมที่ผมเดานะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ เดี๋ยวลองตีเขาไปก่อนดู ว่าจะ drop ไหม โอ้โหไม่ drop ฮะ <laughs> drop ยากมาก แต่ดีที่ว่าบอสเนี่ยมัน มันแบบว่า มัน spawn เร็วอะ โอ้นี่ไง นี่ Noob Head นะครับ drop แล้วนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันคือของที่อัญเชิญนะครับอัญเชิญบอสออกมานั่นเอง อ่ะนี่ฮะก็คือหน้าตาอย่างนี้นะทีนี้พอเราได้อ่าชิ้นนี้มา พอเราได้ชิ้นนี้มานะครับให้เราเดินมาตรงนี้นะครับเราก็จะทำการเสกเขานะ ทำการเสกปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็เสกเลย ฟึบนี่เห็นไหม Evil Noob ได้เกิดบนเกาะ Noob Arena เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เรานะครับไปที่เกาะ Arena นะครับ อ่าเกาะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ warp ไปแล้วกันเนาะไปประตูแล้วกันนะครับน้องๆก็ถ้าไม่มีประตูตรงนี้ก็เดินไปก็ได้นะครับ <laughs> อ่ะ Noob Arena นะครับ พอเรามาถึงแล้วนะครับเราจะต้องตีเจ้าตัวนี้นะครับ noob ตัวนี้นะฮะเลเวลพันสี่นะผมบอกเลยว่ามันตึงมากเลยนะทุกคนคือผมแนะนำว่าให้เอาผลหมามาด้วยนะครับให้หมามาช่วยตีนะ เออให้หมามาแทงให้นะครับ โอ้อยู่ไหนเนี่ยอ่ะแล้วก็ตีไปเลยนะครับเออ ฟึบ โอ้โหไม่ได้ <laughs> โอเคทุกคนวิธีการหาดาบโยรุก็ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าวิธีการหาดาบโยรุเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะเพราะว่าดาบโยรุนี่คือมันมีโอกาสได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน นอกจากดาบโยรุที่ drop จากบอส noob แล้วนะครับทุกคนมันยังมีพวก หมวกแล้วก็มีพวกชุดอะไรต่างๆที่ drop มาด้วยนะครับทุกคนโอเคดาบโยรุก็หาประมาณนี้ต่อไปสุดท้ายคือดาบคาตานะที่ผมถืออยู่นะครับดาบคาตานะนะครับวิธีการหานะครับโอเค เราต้องไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เปิดประตูไปซะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมเลเวล พันเจ็ดร้อย ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็น Among Us นะครับอ่ะพอเรามาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเดินมาตรงนี้นะครับ ออกมาตรงประตูนี้ก่อนนะฮะ ปึ๊บ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการ เดี๋ยวผมเอาวุธมาก่อน ให้เราทำการตีพวกมอนนะครับ บนเกาะนี้นะครับ มันจะมีโอกาส drop ของนะครับ เป็นของอัญเชิญอีกแล้ว นะ อ่ะ แล้วก็ตีตีไป ปึ๊บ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  ตีไปตีไป จะ drop ไหมเนี่ย นี่ drop แล้วนะครับ โอ้โห โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ฮะ drop แล้ว เราได้ item นี้มานะครับ แล้วก็กลับมาที่ประตูตรงนี้นะครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเดินมาตรงนี้ เห็นไหมทุกคนมันจะมีที่เสกนะฮะ ซึ่งที่เสกตรงเนี้ยเขาต้องการไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เห็นไหมหนึ่งชิ้นนะ ซึ่งเรามีสองชิ้น แล้วก็กดเสกเลยนะครับ อ่ะ เห็นไหมทุกคน บอสเกิดแล้วนะครับ ลอร์ดซัสนะฮะ นี่ ถ้าเราตีเขานะครับ เราจะมีโอกาสได้ดาบคาตานะนั่นเองนะครับ ซึ่งโอกาสผมไม่แน่ใจว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะ คือผมได้ดาบตัวเนี้ยนานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราผมขอเสกหมาก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวลองตีก่อนแล้วกันนะครับ ว่า มันจะ drop ไหม โอเค ลองตีดู สังเกตนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำฮาคิสังเกตกับฮาคิเกราะก่อนเนาะทุกคน มันจะได้เล่นง่ายๆนะครับ เราจะได้ตีเขาแรงๆนะครับ เห็นไหม คือตั้งแต่ผมมีฮาคิมาชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเสกอีกนะครับ drop ไหม โอเค ไม่ drop นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการหาคาตานะนะ มันก็มีโอกาส drop ไม่ drop บ้างนะทุกคน แต่คือผมมาได้มาแล้วนะครับ เห็นไหม โอ้โห โคตรเท่ เชโด โอเคครับทุกคนก็ชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้ายอันนี้ผมแถมให้แล้วกันเนาะครับ อันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืออันเนี้ย อันตรงกลางตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันมันคือมันคืออะไร แต่ผมจะเรียกว่า blink ละกันนะครับ blink นะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปหา blink นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เรา ไปที่เกาะนี้ก่อนนะครับ เกาะตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่เกาะน้ำแข็งนะครับ Snow Island นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณช่วงข้างบนหน่อยนะ มันจะอยู่ประมาณช่วงตรงนี้ เดี๋ยวนะ ผมหาก่อน ตรง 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 ตรงไหนนะ อ่า นะ ผมหาก่อนนะ นี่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 อ่ะทุกคนเดินมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอ็น พี ซี เขาจะอยู่ตรงนี้นะ กดมานะครับ เราใช้เงินที่ หนึ่งแสน นะครับ ในการเรียนรู้นะครับ ฟึบ โอเค พอเราได้มาแล้วนะครับ มันวิธีการใช้ก็กดตัว R ครับ ปึ๊บ เห็นไหม มันก็ทำการลิงก์มาอย่างนี้เลยนะ ฮ่า เห็นไหมทุกคน โอ้ cooldown ค่อนข้างนานเหมือนกันนะ เอาจริง เดี๋ยวนะ ขอมาอีกรอบนึง ผมอยากรู้ว่ามัน มัน มันแบบไปไกลไหมปึ๊บ อุ้ย ไกลนะทุกคนทำไปเล่นไป นะ เดี๋ยวนะ โอเค ประมาณนี้ครับทุกคนเห็นไหมเราก็ดูได้ว่าตอนนี้เราอยู่เวลไหนแล้วนะครับ เอาว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีสวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าฮะ